สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเกษตรทำกินค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะพี่ซ่อนจะพาคุณผู้ชมค่ะมาเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกสละอินโดในพื้นที่ของสวนแบเลาะอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะอยากจะบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าวันนี้ค่ะที่พี่ซ่อนจะพามาเรียนรู้นั้นการปลูกสละอินโดถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเพราะวันนี้นะคะแบเลาะค่ะถือว่าเป็นเกษตรกรต้นแบบในของพื้นที่ของอำเภอยะหานะคะได้มีการคิดค้นผสมสายพันธุ์2สายพันธุ์ด้วยกันนั่นคือสายพันธุ์สายน้ำผึ้งแล้วก็รวมไปถึงสายพันธุ์โปรดกจนเกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่นั่นก็คือสายพันธุ์สวิปอินบาร์นะคะซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เบลาะได้คิดค้นขึ้นมาแล้วก็มีแค่หนึ่งเดียวค่ะในพื้นที่ของอำเภอยะหาจังหวัดยะลากับที่สวนของเบลาะแห่งนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรายการเกษตรทำกินค่ะพี่ซ่อนนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาบุกสวนสละนะคะในพื้นที่ของเกษตรกรของอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะอยากจะบอกว่าค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักสละสายพันธุ์ใหม่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นั่นก็คือพันธุ์
สวิต
สวิต
อิมบา
อิมบาค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะพี่ซ่อนค่ะก็อยู่กับแบนเลาะนะคะถือว่าเป็นเกษตรกรต้นแบบในพื้นที่ของอำเภอยะหาถ้าเกิดว่ามาในพื้นที่ของอำเภอยะหาไม่มีใครที่ไม่รู้จักแบนเลาะค่ะสวัสดีค่ะแบนเลาะค่ะ
ครับ ครับสวัสดี
ก่อนอื่นเลยแบนเลาะ
ครับ
สละพันธุ์สวิปอินบา มันเกิดขึ้นได้ไงมันมาจากไหนพันธุ์นี้
ก็คือแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ผมคนหนึ่งเป็นเกษตรกรที่ชอบ การทดลองนะครับ
ค่ะ
ก็เดิมเนี่ยผมปลูกสละอินโดนะครับก็มีพันธุ์สายน้ำผึ้งแต่ก็พันธุ์โพดก สองพันธุ์นี้
ค่ะ
แล้วก็ จากที่ผมได้ละสองพันธุ์นี้ผมก็มาเอาเกสร
มาผสม
มาผสมแล้วก็ทดลองดูว่า แม่ตัวนี้พ่อตัวนี้แล้วจะเกิดมาเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมเคยผสม ระกำ กับอินโด
ค่ะ
ก็ ประสบความสำเร็จแต่อันนี้ผมยังไม่ตั้งชื่อนะครับ ไม่ตั้งชื่อ อันนี้ที่ตั้งชื่อมาเนี่ย ผมว่านะครับ ความอร่อยที่ผมให้ทุกคนที่มาที่ชิมเนี่ยเขาก็สุดยอดนะครับความอร่อยความหวานแล้วก็ผมก็ได้ถาม อาจารย์ที่สภาการศึกษาจากกรุงเทพ
ค่ะ
เขา เขาว่า เดี๋ยวจะตั้งชื่อให้สุดท้าย อาทิตย์หนึ่งชื่อสละนี้มาก็อาจารย์ตั้งชื่อสวิตอิมบา
สวิตอิมบาแล้วมันแบบสื่อถึงอะไรไหมคะกับชื่อนี้
ก็ผมไม่รู้นะแต่ว่าอาจารย์บอกว่าสวิต
คือ
หมายความว่าหวาน
อ๋อ
นะ
สวีทค่ะ
แล้วอิน
สวีท อิน
เนี่ยต้นกำเนิดมาจากอินโด
อ๋อ sweet หวานแล้วก็อินคืออินโดเป็นสวีทอินละ
แล้วก็บาเนี่ย
บา
นามสกุลผม
อ๋อนั่นไง ก็เลยเป็นที่มา
สวิต
สายพันธุ์ใหม่ก็คือ
สวิต
สวีท
อินบา
อินบาร์แล้วมันแตกต่างกับพวกแบบสายพันธุ์แบบน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยยังไง
แตกต่างมาก
แตกต่างกันยังไงคะ
ครับถ้าสมมติว่าสละนี่เราจะส่งขายให้ลูกค้าเนี่ยอย่างน้อยๆเราต้องเกี่ยว อยู่ที่ 80%
หมายถึงก่อนเก็บเกี่ยวที่ว่ามันสุกอันใช่ไหมคะ
ความแก่ความแก่ความแก่
ความที่ ความแก่มา
ลูกมันแก่
อ๋อ
ลูกมันแก่เปอร์เซ็นต์แก่นะ
ต้อง ค่ะ
อย่างน้อย 80%
ถึงจะตัดได้
ตัดได้แต่เป็นพันธุ์ที่สวิตอิมบาที่ผมบอกเนี่ย
อ่า ค่ะ
ผมการันตีเลย 40% ผมตัดได้แล้ว
ก็ตัดได้
ตัดได้แล้ว
อ๋ออันนี้คือความแตกต่างที่เห็นชัดเจนก็เหมือนกับแบรนด์ลอบบอกพี่ซ่อนตั้งแต่แรกว่าถ้าเกิดว่าสลัดเนี่ยเราไปตัดแบบว่ามันยังแบบสุกไม่เต็มที่หรือว่ามันยังแก่ไม่เต็มที่เนี่ยพอตัดออกมาแน่นอนเลยว่าพอเรารับประทานเข้าไปเนี่ยมันจะฝาด
ฝาดติดคอ
แต่อันนี้พอเรามาแบบแบรนด์เลาะได้เกิดการแบบผสมสายพันธุ์ใหม่เข้าด้วยกันเนี่ยจนเกิดเป็นสายพันธุ์ของที่นี่นั่นคือสายพันธุ์สวิตอินบาร์
ครับ
สามารถตัดได้ตั้งแต่
40%
40% ตัดได้เลยการันตีว่าไม่ฝาด
40% นี่ ไม่ฝาด
แน่นอน
พอดีจังหวัดนั้นพอดีเลยวันนั้นน่ะ มีหน่วยงานจากสงขลา ผมให้เขาชิมเขาว่าบางอร่อยมากนี่
อร่อยเลย
อร่อยมาก ตั้งแต่วันนั้นมาผมก็พยายาม แล้วสละที่เนี่ยนะ ไม่มีขายในท้องตลาดนะ
อือฮึ
มีเฉพาะ ลูกค้าที่สั่งมาโดยเฉพาะโดยตรงเลย ลูกค้าไม่รู้จักก็มีเยอะแยะเพราะเขาดูในเฟซในไลน์อะไรนะเขาจะสั่งมาผมก็ส่งไป
ค่ะ อืม
ณตอนนี้ผมส่งในราคา60 บาท
อืม
ก่อนโควิดผมส่ง80 บาท
อืม
ตอนนี้ผมลดหน่อยเพราะว่า ผมเอ็นดูเกษตรกรอย่างเขาก็ไม่ น้อยเหมือนกันนะ
ค่ะ
ให้ผมอยู่ได้ให้เขากินได้
อ๋อ ผู้บริโภคก็อยู่ได้เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวแบลลอนนะคะพาพี่ซ่อนไปดูเลยดีกว่าว่านี่แหละสายพันธุ์แบบอะไรนะเอาไปดูพันธุ์น้ำผึ้งก่อนนะ
น้ำผึ้ง
พันธุ์น้ำผึ้งก่อนว่าต้นเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูถึงความแตกต่างของการที่แบลลอได้มีการคิดค้นนั่นก็คือว่าการผสมจาก สายน้ำผึ้งแล้วก็รวมไปถึงอีกหนึ่งสายพันธุ์เพื่อมาเกิดสายพันธุ์ใหม่ของแบลลอนั่นก็คือสายพันธุ์สวีทอินบาร์นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะแบเดี๋ยวพาพี่ต้นไปเลยค่ะ
ครับ สวิตอิมบา ครับ เดี๋ยวไปดูต้น
ต้นอะไรก่อน
พันธุ์อะไรนะพันธุ์
พันธุ์สายน้ำผึ้งก่อน
สายน้ำผึ้ง
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าแบลลอนนะคะได้มีการคิดค้นก็คือเอาพันธุ์สายน้ำผึ้งซึ่งเราก็รู้จักกันดีว่าพันธุ์สายน้ำผึ้งเนี่ยถ้าพูดถึงในของสละอินโดเนี่ย
ครับ
มันก็คือสุดยอดแล้วแหละ
ครับ
แล้วเนี้ยค่ะความแตกต่างเอาเดี๋ยวให้แบร์บอกพี่ซ่อนก่อนเลยว่าพันธุ์สายน้ำผึ้งเนี่ยจุดเด่นของต้นของลูกมันคือยังไง
ครับ พายสายน้ำผึ้งเนี่ยลูกมันจะใหญ่
ค่ะ เอาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมลูกมันก็จะใหญ่
ลูกมันใหญ่ ครับนี่ขณะไม่เต็มที่นะ
ค่ะ
ถ้าเต็มที่
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้คะ
อันนี้ก็ประมาณ 80-70% วันนี้ก็จะตัดส่งให้ลูกค้า
อ๋อตัดได้เหมือนกัน
ส่งให้ลูกค้าแล้ว
ค่ะ แล้วต้นอะไรมันก็ไม่ได้แตกต่างใช่ไหมแบร์
ก็ถ้าไม่สังเกตนี่ก็เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าการที่ว่าแบร์ไปคิดสายพันธุ์ใหม่คือสวีทอินบานเพราะว่าเอาของเกสรของต้นเนี้ย
ครับ ครับครับ ครับ
ไปผสมมันก็เลยเป็นเกิดเป็นการสายพันธุ์ใหม่แต่ว่าจุดที่เราสังเกตได้ก็คือว่าในส่วนของลูกใช่ไหมคะ
ครับ ลูกสีผิว
ถ้า สีผิวเอาหนึ่งของถ้าสายน้ำผึ้งก็คือว่าลูกจะมีขนาด
ครับ
ใหญ่แล้วก็สีมันจะเป็นยังไงคะ
ใหญ่ สีมันจะออกมาสีอะไรเขาเรียกว่าสี
เหลืองเหลืองเหลืองน้ำตาล
ถ้าเป็นโปรดกนี่ใหญ่กว่าอีก
แต่มันจะดำ
ดำ
อ๋อแต่ถ้าสายน้ำผึ้งเนี่ยมันก็คือตามชื่อเลยมันก็จะออกสีแบบน้ำผึ้ง
อ่า อ่า ใช่
อันนี้คือพันธุ์นี้ ชิมได้ไหมอะ
ได้
แอบชิมดีกว่าแล้วเราจะได้แบบว่าไปบอกว่า <laughs> พันธุ์สายน้ำผึ้งแล้วก็ในส่วนของโพดกใช่ไหมคะอีกอันนึงเขาเรียกอะไรนะ
ครับโปรดก
โพดกว่ามันจะแตกต่างกันยังไง อันนี้ก็คือจะให้ดูลูกก่อนนะคุณผู้ชมว่ามันจะแบบเปลือกมันจะเป็นสีน้ำผึ้งเลย อันนี้แค่ 80% ใช่ไหมคะ
ครับ นี่ถึงเวลาส่งให้ลูกค้าแล้ว
อ๋อถึงเวลาสุกแล้ว
ถึงเวลาจะต้องส่ง
เดี๋ยวจะการันตีด้วยพี่ซ่อนเอง
ถ้าเราปล่อยอีกอยู่ไม่ได้แล้ว
แล้วบางทีอ่ะแบลลอที่พี่ซ่อนเคยไปกินอ่ะมันจะแบบ อะไรนะที่มันเป็นเนื้อเหมือนเป็นทรายอ่ะมันเป็นเพราะอะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ
อันนั้นมันเกิน
หมายถึงว่า สุกเกิน
ครับ
มันไม่อร่อย
ไม่อร่อยแล้ว
นี่เปลือกนะสีน้ำตาลจะแอบชิมละ
ถ้ามันเป็นทรายแบบนั้นมันไม่กรอบไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่กรอบใช่ไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ให้ดูเนื้อก่อนเห็นไหมเนื้อไม่ได้เป็นทราย เนื้อไม่ได้เป็นทรายนะ นี่
เนี่ยสละที่นี่ จะไม่มีในท้องตลาดนะครับ
จะต้องชิมแล้วค่ะเพื่อการันตีเพราะว่าเขามีฉายาสละที่นี่ว่า
ครับ
สละ
รบนม
รสนม
20 กว่าปีแล้วที่ขายสละเนี่ย เพียงเวลาไม่มีเวลาต้องเข้าสวนทุเรียนแล้วถ้าอยู่ เนี่ยตลาด
มันจะแบบ มีกลิ่นนิดนึง
อ่า
ละมุนละมุน
อ่า
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ว่า
ครับ
พันธุ์สายน้ำผึ้ง
ครับ
แล้วเดี๋ยวให้เบลเลาะนะคะพาพี่ต้นไปดูอีกหนึ่งสายพันธุ์ก็คือ
โปรดก
โพดก
ครับ
นะว่า
โปรดก
โพดกมีลูกไหมวันนี้
มี
เดี๋ยวเราจะไปชิมกันแล้วก็เราไปดูถึงความแตกต่างแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเดี๋ยวเราจะไปจบในส่วนของพันธุ์ใหม่ก็คือพันธุ์
อ่า สวิตอิมบา
ส วิตอินบาร์ของที่นี่ค่ะอันนี้พันธุ์สายน้ำผึ้งนะ อร่อย ถือว่าได้ถือว่าเด็ด อันนี้คุณผู้ชมจะบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เราจะเอาไปผสมกับในส่วนก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ของแบลลอตนั่นก็คือสวีทอินบาร์แต่อันนี้เป็นโปรดก
ครับ โปรดก
โปรดกก็คือเป็นของสลัดทางอินโดเหมือนกัน
ครับ
ก็คือมันจะแตกต่างกันยังไงคะกับพันธุ์สายน้ำผึ้ง
ของอินโด อันนี้ลูกมันจะใหญ่แล้วก็มันจะสีดำ
ลูกมันจะใหญ่ อ๋อใช่มันแตกต่างชัดเจนเลยเมื่อกี้
อย่างเมืองกี้ก็พันน้ำผึ้งมันอ่อน
สีออกน้ำผึ้งเลยน้ำผึ้งแบบเหลืองๆทองๆ
สีน้ำผึ้ง อัน นี้ลูกใหญ่
แล้วก็สีมันก็จะดำชัดเจนอันนี้คือความแตกต่างชัดเจนเลย
ครับครับ
โอเค
อันนี้ ถ้าเราขายน้ำหนักมันจะดีนะเพราะว่าแต่ละช่อ
แล้วถ้าเกิดความนิยมบริโภคของกลุ่มผู้บริโภคในระหว่างสายน้ำผึ้งกับโปรดกนี่อันไหนดีกว่าคะแม่ล้อคะ
อยู่ที่ลูกค้า
ว่าแล้วแต่ใครชอบยังไงใช่ไหม
ครับครับ ลูกค้า
อันนี้ชิมได้แล้วยังอ่ะ
อันนี้ยังไม่ได้
โอ้อดชิมเลยอ่ะว่าจะแบบว่าจะได้ถึงความเด็ด
หรือว่าเอาชิมก่อนก็ได้แต่ว่ารสชาติมันเป็นแค่ไหนแต่ว่าการันตีความอร่อยยัง
เพราะว่าเมื่อกี้เราชิมไปแล้วไงว่าในส่วนของพันธุ์น้ำผึ้งอ่ะมันจะออกแบบรสชาติแบบก็กลมกล่อมแล้วก็หวานละมุนละมุนแต่อันนี้เดี๋ยวพี่ส้มจะแล้วอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะแบร์คะ
เดี๋ยว แข็งอยู่ อันนี้ประมาณ60
ก็อี
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งตัดได้
กนานไหม อ๋ออีกอาทิตย์หนึ่งจะตัดแล้วมันก็จะโตกว่านี้ใช่ไหม
เรื่องโตไม่เยอะแล้ว
อ๋อไม่เยอะแล้ว
ครับ
แล้วเราดูยังไงคะถ้าว่ามันได้มันจะมีแบบที่เราสังเกตได้ไหม
อันนี้มัน เหลือน้อยแล้ว
อ๋อคือหนามตรงที่ลูกมันเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
หนามนะครับ ครับ เหลือน้อย
มันก็จะ เบาบาง
ครับมันจะไม่เยอะ
มันก็จะสามารถที่แบบว่าอ๋อถึงวัยของมันที่มันจะ
ไม่รู้
รับประทานได้แล้ว
ถึงแค่ไหนแล้ว
อันนี้พันธุ์โปรดุกนะเดี๋ยวต้นจะลองชิม
แต่ว่าถ้าอาทิตย์หน้าน่าจะตัดได้
อ๋อแต่เนื้อมันจะต่างกันจริงนั่นแหละนะ
หนา
เนื้อหนาเม็ดจะน้อยเมื่อกี้เม็ดจะใหญ่นะสายน้ำผึ้งอันนี้เม็ดเล็กเอง
ครับ เม็ดเล็ก นะ เม็ดเล็ก กี่เปอร์เซ็นต์ความอร่อย
อร่อยอยู่นะ
ฮะ ส่งให้ลูกค้าได้นะ
ได้
ได้แล้วนะ
เลยแต่พี่ต้นว่านะถ้าสำหรับพี่ซ่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะพี่ต้นว่าพันธุ์โปรดกนี่พี่ต้นชอบนะ
ก็ได้นะ นั่นน่ะ
อร่อย
เนี่ยโปรดก
ขนาดโปรดกยังอร่อยขนาดนี้แล้วพันธุ์ใหม่ที่ไปเลาะคิดค้นขึ้นมาพันธุ์สวีทอินบาร์
โปรดก สวิตอินบาร์
จะอร่อยขนาดไหนต้องตามไปชิมค่ะ และนี่คุณผู้ชมค่ะถึงแล้วค่ะกับสายพันธุ์ที่แบบว่าถือเป็นไฮไลท์ของ
ส่วนนี้
สวนแบเลาะก็คือสายพันธุ์ที่แบเลาะมีการคิดค้นที่เราพูดตั้งแต่ตอนต้นรายการเลยก็คือพันธุ์สวีทอินบา
ครับ ครับ สวิตอินบาร์
ซึ่งมันมีที่มาที่ไปแล้วก็ อยากจะบอกว่าในสวนนี้ที่มันมีอยู่ประมาณ400กว่าต้นแต่เริ่มที่จะทดลองปลูกสายพันธุ์นี้ก็อยู่ประมาณกี่ต้นนะคะแบเลาะ
ครับ ครับ ณตอนนี้อยู่ประมาณ10 กว่าต้น
10กว่าต้น
แต่ว่าที่จะลงมาเยอะนะครับฝั่งนู้นจะลงสวิตบอลเลยมันที่ว่างอยู่
ก็จะเริ่ม เพราะว่า1คุณผู้ชมคะไอพันธุ์สวีทอินบาเนี่ย1มันสามารถที่จะตัดเร็วขึ้นได้2รสชาติ
ครับ หวาน
อร่อยเพราะว่าเราเอาทั้ง2สายพันธุ์มารวมกันจนเกิดเป็นพันธุ์นี้
ครับ ครับ
ถ้าอันนี้บะเลาะมันดูแบบความแตกต่างยังไงคะว่ากับ2อันที่ผ่านมาแบบลักษณะของลูกมันเห็นชัดเจนไหม
อันนี้ สีมันจะออกดำเหมือนกันพอมันออก เกือบแก่นะมันจะออกเหมือนกับคล้ายๆน้ำผึ้ง
อ๋อ
แต่ว่าเนื้อใน
เนื้อในจะต่างกัน
ต่างกันเยอะมากเลย
เอาง่ายๆเลยเมื่อกี้ไอ้2สายพันธุ์ที่เราไปดูมาตอนแรกๆเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพันธุ์สายน้ำผึ้งก็ดีหรือว่าพันธุ์
โปรดก
อะไรแล้วนะโปรดกก็ดีมันจะตัดอยู่ที่ประมาณ 80% แต่ถ้าพันธุ์สวีทอินบาเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ 80 70 ผมการันตีได้เลยประมาณ 40-50% นี้ตัดได้แล้ว
ตัดได้แล้วแต่ขณะนี้เราที่เรามาถ่ายทำอ่ะมันกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ครับ ประมาณ 20%
20% ถ้าเกิดคิดว่าจะลองชิมอ่ะเบลคิดว่ามันน่าจะได้ไหม
ครับ ได้ แต่ว่ามันจะอร่อยเหมือนกับพันธุ์ที่เรากินเมื่อกี้มัน เป็นไปไม่ได้นะ
ค่ะเดี๋ยวจะลองดูนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้เบลหาลูกที่มัน
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวจะหาลูก
นี่ไหม
ใหญ่ๆหน่อย
โอเค นี่คุณผู้ชมอันนี้แค่แบบ
20% ความอร่อย
20% เท่านั้นเอง โอ้ยแกะไม่ได้อะค่ะ
แกะเป็นนะ
อันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นพันธุ์ที่มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นเลยนี่มันยังอ่อนอยู่เลยนะ
ที่เดียวครับ นี่ก็ยำกว่า เนี่ย
ที่จริงอ่ะก็คืออยากจะบอกว่ามันตัดไม่ได้นะตอนนี้แต่ว่าคืออยาก
ไม่ได้ อย่า
ไหนๆมาแล้วอ่ะ
มาแล้ว
ต้องชิมหน่อยว่า
ก่อนที่บอกมาให้มาวันก่อนนี้ไม่มีเวลาใช่ไหม
นั่นไงเสียดาย
ก็หมด เนี่ย
ลองชิมแล้วกันนะ อ๋อมันไม่ฝาด
มันไม่ฝาดมันจะหวานกรอบอย่างเดียว มันไม่ฝาด
อ๋อใช่
มันจะ
มันจะออก หวานหวาน
หวานหวานนะตอนนี้มันหวานมันฮะ
หวานหวานแล้วก็มันเปรี้ยวนิดๆอ้าว นี่จะให้ดูว่า
ดูมันเละ
ดูเม็ดมันสิคุณผู้ชมนี่ 20% คือว่าเม็ดมันยังอ่อนมากอ่ะ
อ่อน อ่อน อ่อนมาก สีขาว เม็ด จริงๆเม็ด
แต่ก็คือว่าเหลือเชื่อตรงที่ว่า มันไม่ฝาดจริงๆแล้วมันก็หวานแล้วด้วย
มันไม่ฝาด หวานด้วย
หวานอมเปรี้ยวนี่ขนาดแค่ 20% นะถ้าเกิดว่า
20%
40% คุณผู้ชมลองคิดดูแล้วกันว่ามันจะหวานขนาดไหน
ครับ
เพราะว่าขนาดนี้การันตีรู้ว่ามันกินได้มันกินได้แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาตัด
ไม่ถึงดูเม็ด
เพียงแต่ว่าพี่ต้นแค่ อยากจะชิมดูว่ามันแตกต่างกับไอ้สองสายพันธุ์ยังไงแค่นั้นเองนี่ไม่อยากจะเชื่อ
ครับ ครับ
และนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่แบบแนะนำเลยในใครที่แบบว่าหลงไหลในเรื่องของรับประทานของสละ แนะนำว่าที่สวนแบเลาะอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่นอกเหนือจากที่เรารู้จักกันดีก็คือสายพันธุ์สายน้ำผึ้งแล้วก็รวมไปถึงสายพันธุ์โปรดก
ครับ
อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ถือว่ามีหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวครับ
ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยก็ได้เพราะว่าแบเลาะเป็นผู้คิดค้นสายพันธุ์นี้ขึ้นมานั่นคือพันธุ์สวีทอินบาของที่นี่ค่ะ
ครับครับ สวิตอินบา
เกร็ดความรู้ในวันนี้ค่ะขอแนะนำสละสายพันธุ์ใหม่สำหรับสายพันธุ์สวีทอินบานะคะซึ่งเกิดจากการทดลองผสมเกสรดอกสละ2สายพันธุ์เข้าด้วยกันโดยได้รับการแต่งตั้งชื่อจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาในนามว่าสวีทอินบาค่ะที่มีความหมายมาจากคำว่าสวีทที่แปลว่าหวานนะคะส่วนคำว่าอินย่อมาจากอินโดนีเซียเป็นแหล่งกำเนิดของสละอินโดค่ะและคำว่าบาก็ย่อมาจากสะตือบานะคะซึ่งเป็นนามสกุลของผู้คิดค้นหรือว่าของเกษตรกรนั่นเองค่ะส่วนจุดเด่นของสละสายพันธุ์สวีทอินบานะคะก็สามารถตัดขายได้เมื่อมีความสุกอยู่ที่ 20% ซึ่งปกติแล้วนะคะสละจะตัดขายได้ประมาณความสุกอยู่ที่ 80% ค่ะนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของการคิดค้นสละสายพันธุ์ใหม่หนึ่งเดียวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีต้นกำเนิดที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ
ระยะแบบนี้ที่เราจะไปผสมเกสร
นี่คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
เนี่ย นะ
มันคือระยะพร้อมที่ว่าจะผสมเกสรได้แล้ว
เนี่ยเกสรที่เหลือง
ค่ะที่เหลืองๆนี่แหละนะถ้าเกิดสังเกตนะคะมันก็จะเหลืองๆอยู่
เกสร ครับ
แล้วเราก็จะตัดนี่แหละใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เราไปผสมต้นตัวเมีย
กับตัวเมียครับ นี่เกสรเนี่ย บอกระยะเวลาด้วยนะพรุ่งนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
ตัดวันนี้ต้องไปผสมเกสรวันนี้เหมือนกับว่าถ้าเราตัดตอนไหนก็ต้องไปผสมเกสรในวันนั้นเลย
ไม่ใช่
อ๋อไม่
เพราะว่าอันเนี้ย หมดแค่วันนี้เพราะว่ามันเลยเวลาเยอะแล้วดู
อ๋อ
ถ้ามันจะใช้พวกนี้อีก อย่าให้มันบางถึงนี้ ถึงยอดมันอ่ะเนี่ยยอดมัน
อ๋อ อ๋อค่ะ
เดี๋ยวจะบางตรงนี้ก่อนบางนี้ก็ค่อยไปถ้าเราสมมติว่าเราไปตัดบางตัวนี้
อือฮะ อืม อืม
พรุ่งนี้ใช้อีกได้
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
ไป
เนี่ยตัวเมียกำลังบางพอดีนะครับ
อือฮึ
ตัวเมียช่อนี้ ถ้าสมมติว่าวันนี้กำลังสวย
ค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ค่อยดีแล้ว
อ
ผสมืได้แต่วันนี้ผสม
ม
โอเคติดเยอะมากเลย
อ๋อหมายถึงว่า
ระยะมันอยู่แบบนี้
ระยะคือมันพร้อมที่จะแบบให้ลูกออกมาแบบดกแล้วก็สวยงาม
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าช้ากว่านี้มันถือว่ามันก็ได้แหละแต่คุณภาพมันไม่ดี
ได้นะแต่ว่า ไม่ดีแต่วันนี้กำลังสวยเลย
ค่ะ
อย่างช่อนี้ ต้องพรุ่งนี้
อ๋อถึงจะผสมได้
กลับมารุ่นนี้ ที่ผสมได้นะยังมีสองช่อ
ค่ะ โอเคแล้วเราทำยังไงคะ
นี่ก็เป็นลูก ที่เราจะ ใส่เกสรให้มัน นะครับ
อ๋อ
ก็อันนี้ผมจะไม่ผสมนะครับ
ค่ะ
ให้น้องผสม
ให้น้องซันทำเหรอ
ครับ
ได้
แล้ว ช่อนี้ถ้าติดเมื่อไหร่ผมจะส่งไปผมจะไม่ขาย
ไอ้ ยะ
ดูว่า เก่งไม่เก่งนะ
<laughs> อ๋อไม่ใช่ว่าถึงเราเอาตัวผู้มามันก็จะติดได้มันก็ต้องมีเทคนิคของการผสมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็เทคนิคก็ผมบอกมาหมดแล้วช่วงเวลานะครับ
เทคนิคหมดละช่วงเวลา
ครับการผสมสละอินโดเนี่ย
ค่ะ
เวลาช่วงเนี้ยที่เหมาะ
โอเค
การผสมเพราะว่ามันจะติด
เพราะฉะนั้นถึงถ้าพี่ส้นเป็นไม่เป็นยังไงมันก็ต้องออกลูกแน่นอนช่อนี้
ง่าย ครับไอ้ช่อนี้ ผมจะได้โทรบอกว่า กินได้แล้วมารับด้วย
มารับได้โอเคค่ะ
ครับ อันเดียวพอ
ค่ะ
แล้วก็มา เคาะบนนี้ เคาะให้มัน
นี่เหรอ
ครับให้เกสรมันลง
ลงไหมอ่ะ
ตีให้มันแรงๆหน่อย
อ๋อติ
นี้ด้วย
<laughs> แบบนี้เหรอคะ
ผมเคยให้
มันเหมือนไม่เห็นมันลงเลยอ่ะแม่
ลงกลี
ลงเหรอ
งมาหน้ากลีงมาหน้ากลีง
แล้วถ้ามันแรงมากแล้วมันหักทำพรื้นี่
หัก
ก็ต้องอย่าแรงเกินฮะได้แล้วเหรอคะ
พอแล้ว ได้แล้ว
เหมือนไม่ติดเลยอ่ะ
ติดแล้วจะไม่ไปเอาที่ไหนแล้วนะ
คือ
ก็ใส่ไว้เนี่ย
เสียบไว้ อ๋อ
เก็บไว้เนี่ย ไม่ต้องถ้าจะไปใช้ต้นอื่นก็เอาไปได้
เอาไปได้แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็เสียบไว้อย่างนี้
นี่ ไม่เอาแล้ว
อืม
แล้วก็พอเสร็จต้องใช้ร่มให้มันด้วย
อ๋อใส่ร่มให้มันด้วย
ครับเพราะว่าช่วงบ่ายน่าจะฝนตกมา
ฝนตกโอเคกางร่มให้มันหน่อยนึง
มัน การร่มให้มันหน่อยเนี่ย
โอเคคุณผู้ชมอันนี้คือสละของพี่ซ่อนค่ะอีกประมาณ5เดือนเดี๋ยวพี่ซ่อนจะดูว่าผลผลิตอันเนี้ยพี่ซ่อน
ครับ ครับ ดีประมาณไหน
แต่พี่ซ่อนเชื่อว่ามันต้องอร่อยสุดๆแน่เลย
ครับเนี่ย
นี่ โอเค
ครับ
คุณผู้ชมค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ค่ะทิปซ่อนนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาบุกสวนสละของแบนเลาะนะคะในพื้นที่ของอำเภอยะหาจังหวัดยะลากับอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่พี่ซ่อนเชื่อค่ะว่าน่าจะมีหนึ่งเดียวเลยแหละในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กับพันธุ์สวีทอินบาถือว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่เลยที่แบนเลาะนะคะท่านนี้แหละเป็นผู้คิดค้นขึ้นมาที่สำคัญค่ะมีการการันตีเรียบร้อยแล้วว่าพันธุ์นี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าสามารถที่แบบ รับประทานแล้วก็อร่อยด้วยคือจากที่ไหนนะคะเบลล่าคะ
ก็อาจารย์กับ เลขาสภาการศึกษาจากกรุงเทพเขาตั้งชื่อให้ผมเพราะว่า ผม บอก กับอาจารย์ว่า เพราะว่าผมเป็นครูไง
ค่ะ
ก็ผมบอกอาจารย์ว่าผมได้ ศึกษาเรื่องสละนี้มาผสมสละนี้ประสบความสำเร็จเขาก็ตั้งชื่อให้ผมก็ชื่อ
เป็นสวีทอิน
บาร์
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะเป็นชื่อที่มีความหมายก็คือสวีทหวานอินก็คือ
จากอินโด
จากอินโดสละต้นกำเนิดก็คือมาจากอินโดแล้วก็บาร์ก็คือเป็นชื่อนามสกุลของแบลเลาะนั่นเองจนกลายเป็นสายพันธุ์ที่ถือว่ามีหนึ่งเดียวเลยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้คือที่นี่ค่ะที่สวนแบลเลาะในพื้นที่ของอำเภอยะหาจังหวัดยะลากับสายพันธุ์สวีทอินบาร์ค่ะเบลล่าค่ะเป็นไงบ้างคะตรงนี้อยากจะให้เบลล่าได้พูดถึงความภาคภูมิใจที่เราได้คิดค้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์อย่างน้อยแหละตรงนี้แหละสละของพันธุ์สวีทอินบาร์เนี่ยมันสามารถที่แบบจะขายได้แล้วก็เป็นการอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้บริโภคสามารถที่จะมาอุดหนุนในสวนของเราเนี่ยค่ะ
ครับก็ผมในส่วนผมก็มีความภูมิใจนะครับที่ผมเอาสละพันธุ์นี้ มาทำเป็นสายพันธุ์ที่เกิดในอำเภอยะหานะครับเพราะว่าความอร่อยทุกคนที่มาการันตีเกือบทุกคนว่าอร่อยจริงหวานจริงไม่มีความไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็ ผมเองก็ในฐานะที่เป็นครูภูมิปัญญาไทยนะครับ ก็การศึกษาผมก็ไม่มีแค่เน้น ความรู้ภูมิปัญญานะครับของ คนสมัยโบราณแล้วก็มาประยุกต์ใช้ในวงการเกษตรนี่ก็ประสบความสำเร็จนะครับก็ ต่อไปนะครับอนาคตผมนะครับผมคิดว่าสวีทอินบาร์เนี่ยผมจะลงเยอะนะครับ ทำไม ผมการันตีได้เลยว่าเมื่อกี้เราชิมอยู่
20%
นะครับ 40% นี้ผมจะส่งให้ลูกค้า การตัดสละ 40% เนี่ยผมส่ง ถึงเชียงรายก็ได้ ลูกสละผมไม่เสีย เพราะว่ายังไม่สุกเกิน
ไปคือระยะทางที่มันจะเดินทางเนี่ยมันสามารถเดินทางได้อีก
อันนี้ที่ผมความภูมิใจผมว่าอนาคตผมนะครับผมจะ อยู่กับสละพันธุ์นี้นะครับ
ค่ะ
ได้ให้เยอะกว่านี้อีกนะครับ
อ่าค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่ซ่อนนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะแบลเลาะนะคะที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการปลูกสละโดยเฉพาะค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์อย่างที่เพนเลาะบอกก็คือว่ามีแค่หนึ่งเดียวในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งอยู่ที่นี่นะคะในสวนของแบลเลาะอำเภอยะหาจังหวัดยะลาและคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะแบบว่าอยากจะลองชิมสายพันธุ์เนี่ยพี่ซ่อนแนะนำเลยว่าให้โทรมาที่แบลเลาะโดยตรงเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามันช่วงไหนที่พร้อมที่แบบตัดแล้วก็ส่งมือของลูกค้าได้
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแบลเลาะค่ะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะ
ครับ
รายการเกษตรทำกินต้องขออนุญาตแบลเลาะมาอีกครั้งแล้วก็มาอีกหลายๆครั้งนะคะ
ได้ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่ซ่อนนะคะต้องขอขอบคุณเบลเลาะมากๆเลยพร้อมกับได้ชิมสละทุกสายพันธุ์ของที่นี่อย่าลืมนะคะใครที่สนใจอยากจะลองชิมสละพันธุ์สวิปอินบาร์นะคะก็สามารถลองโทรเข้ามาได้ค่ะที่เบลเลาะแล้วก็รวมไปถึงคำปรึกษาต่างๆของการปลูกสละ
ครับ
พี่ซ่อนเชื่อค่ะว่าเบลเลาะนะคะก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำกับคุณผู้ชมที่สนใจในเรื่องของการปลูกสละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ ครับครับสวัสดี